ความลับที่ซ่อนอยู่ในสายลมเย็นยามค่ำคืนเริ่มกระซิบเบาๆ เมืองชายฝั่งระยองเงียบสงบแต่กลิ่นเค็มของทะเลหนักอึ้งในอากาศ บ้านไม้เก่าๆริมชายหาดส่งเสียงดังเอียดทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน ครอบครัวของนางนวลดูเหมือนสมบูรณ์แบบจากภายนอก นางนวลอายุ สามสิบห้า ปีใบหน้ายังสวยคมเหมือนสมัยสาวๆ สามีของเธอชื่อนายชาติอายุ สี่สิบ หน้าตาดีแบบผู้ชายทะเล ทั้งคู่มีลูกสาวตัวน้อยอายุห้าขวบชื่อดาว แต่คนในบ้านนี้ไม่ได้มีแค่นั้น นางสมพรแม่ของนางนวลอายุ ห้าสิบห้า อาศัยอยู่ด้วย สมพรมีผมหงอกบนดำดวงตาคมกริบราวกับมองทะลุทุกอย่าง ทุกเช้านางนวลตื่นมาทำอาหารให้ทุกคนในบ้าน กลิ่นข้าวต้มปลาร้อนๆลอยคละคลุ้งไปทั่วห้องครัว ชาติชอบนั่งจิบกาแฟเงียบๆมองออกไปที่ทะเล สมพรนั่งข้างๆลูกสาวคอยเล่านิทานให้ดาวฟัง ภาพนี้ดูอบอุ่นแต่มีบางอย่างแปลกๆซ่อนอยู่ นางนวลเริ่มสังเกตอะไรบางอย่างเมื่อสองเดือนก่อน ชาติกลับบ้านดึกบ่อยขึ้นอ้างว่าไปคุยงานที่ท่าเรือ แต่กลิ่นน้ำหอมติดเสื้อเขาไม่เหมือนกลิ่นงานปลา สมพรเองก็ดูสดใสเกินไปสำหรับแม่ไม้วัยห้าสิบห้า เธอแต่งตัวดีขึ้นใส่ชุดสีสันจัดจ้านผิดปกติ นางนวลสงสัยแต่เลือกเก็บเงียบไว้ในใจ คืนหนึ่งลมทะเลแรงผิดปกติบ้านสั่นเหมือนจะพัง นางนวลตื่นมาเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ เธอเดินออกจากห้องนอนมองไปที่โถงกลางบ้าน เงาดำสองร่างยืนใกล้กันเกินไปในความมืด หัวใจเธอเต้นแรงรู้สึกหนาวยะเยือกในกระดูก เธอซ่อนตัวหลังผ้าม่านกลั้นหายใจแน่น เสียงกระซิบเบาๆลอยมาคล้ายคำหวานที่ไม่ควรได้ยิน นางนวลแน่ใจว่านั่นคือชาติกับสมพร ช็อกเกินกว่าจะขยับเธอยืนนิ่งอยู่นาน เช้าวันต่อมาทุกคนทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาติยังกินกาแฟสมพรยังเล่านิทานให้ดาว แต่นางนวลมองเห็นรอยยิ้มแปลกๆบนหน้าแม่ เธอเริ่มจับตาดูมากขึ้นสังเกตทุกการเคลื่อนไหว ชาติหายไปจากบ้านบ่อยขึ้นโดยเฉพาะตอนกลางคืน สมพรเริ่มแต่งหน้าเข้มใส่น้ำหอมกลิ่นหวานฉุน นางนวลรู้สึกเหมือนบ้านนี้ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป กลิ่นทะเลที่เคยสดชื่นกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้คลื่นไส้ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเหมือนกำลังตะโกนเตือนเธอ แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นยังมาไม่ถึง บ่ายวันหนึ่งนางนวลต้องไปซื้อของที่ตลาด เธอฝากดาวไว้กับสมพรเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอกลับมาเร็วกว่าที่บอกไว้ รถจักรยานยนต์ของชาติยังจอดอยู่หน้าบ้าน นางนวลแปลกใจเพราะเขาควรอยู่ที่ท่าเรือ เธอเดินเข้าบ้านเงียบๆรองเท้าในมือเพื่อไม่ให้มีเสียง กลิ่นน้ำหอมลอยมาจากห้องนอนของสมพร ประตูแง้มอยู่เธอผลักเบาๆมองเข้าไปข้างใน ชาติยืนอยู่ตรงนั้นเสื้อหลุดไปครึ่งตัว สมพรนั่งบนเตียงชุดนอนบางเบาราวกับตั้งใจ นางนวลตัวแข็งทื่อหัวใจเหมือนหยุดเต้น เธอถอยหลังช้าๆไม่กล้าส่งเสียงใดๆ แต่สายตาของสมพรเหลือบมาเห็นเธอ รอยยิ้มเย็นชาบนหน้าแม่ทำให้เธอขนลุก นางนวลวิ่งออกจากบ้านฝ่าแดดร้อนระยิบ ลมทะเลพัดแรงแต่ไม่ช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น เธอนั่งลงที่ชายหาดทรายร้อนลูบเท้า น้ำตาไหลเงียบๆคำถามเต็มไปในหัว ชาติกับแม่ของเธอทำแบบนี้ได้ยังไง ความรักที่เธอสร้างมากลายเป็นเรื่องหลอกลวง แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้เธอรู้ดี สองวันต่อมาสมพรเรียกเธอไปคุยที่ครัว กลิ่นข้าวต้มยังลอยอยู่แต่บรรยากาศหนักอึ้ง สมพรยิ้มหวานบอกว่าเธอท้องแล้ว นางนวลอึ้งคำพูดนั้นเหมือนมีดแทงใจ ลูกในท้องของสมพรคือลูกของกันแน่ ชาติเดินเข้ามาในครัวมองหน้าทั้งคู่ เขาพูดอะไรไม่ออกแต่สายตาบอกทุกอย่าง นางนวลรู้สึกโลกหมุน ความจริงเริ่มชัดขึ้น แม่ของเธอกับสามีมีความลับดำมืด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นยังรออยู่ คืนนั้นฝนตกหนักน้ำทะเลซัดฝั่งดังสนั่น นางนวลนอนไม่หลับ เสียงในหัวดังก้อง เธอตัดสินใจลุกขึ้นหยิบมีดในครัว มือสั่นเทาแต่ใจเริ่มเย็นลง บ้านเงียบเกินไปเงียบจนน่ากลัว เธอเดินไปที่ห้องของสมพรช้าๆ ประตูปิดสนิทแต่มีแสงลอดออกมา นางนวลวางมือบนลูกบิดหายใจเข้าลึก เธอรู้ว่าการเปิดประตูนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ก่อนที่มือจะบิดมีเสียงดังขึ้น เสียงกรีดร้องจากในห้องดังลั่น นางนวลสะดุ้งถอยหลังหัวใจเต้นระรัว เกิดอะไรขึ้นในนั้นกันแน่ ฝนยังตกหนักเสียงคลื่นกลบทุกอย่าง แต่เสียงกรีดร้องนั้นยังติดอยู่ในหู นางนวลยืนนิ่งมือกำมีดแน่น ความจริงที่รออยู่อีกด้านของประตูน่ากลัวเกินคาด เธอจะทำยังไงต่อไปกับบ้านนี้ ชาติสมพรและลูกในท้องคืออะไรกันแน่ เรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นฝนยังตกไม่หยุดเสียงน้ำกระทบหลังคาดังก้อง นางนวลยืนตัวสั่นหน้าประตูห้องสมพร มีดในมือเย็นเฉียบหนักเหมือนจิตใจเธอ เสียงกรีดร้องเมื่อครู่เงียบไปแล้ว ลมทะเลพัดกลิ่นเค็มเข้ามาในบ้าน นางนวลสูดหายใจลึกผลักประตูเบาๆ แสงไฟสลัวจากโคมข้างเตียงส่องออกมา สมพรนอนอยู่บนพื้นเลือดไหลนองจากแขน นางนวลตาค้างหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ชาติยืนอยู่มุมห้องมือเปื้อนเลือดแดงฉาน เขามองหน้าเธอดวงตาว่างเปล่าประหลาด นางนวลถอยหลังขาของเธออ่อนแรง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ความจริงคืออะไร สมพรคอรางเบาๆมือกุมแผลแน่น ชาติพูดเสียงสั่นว่ามันเป็นอุบัติเหตุ นางนวลไม่เชื่อทุกอย่างดูผิดปกติ กลิ่นเลือดผสมกลิ่นน้ำหอมฉุนในห้อง เธอโยนมีดลงพื้นเดินไปหาแม่ สมพรกระซิบว่าชาติโกหกทุกอย่าง นางนวลมองชาติเขาหลบตาทันที ฝนตกหนักขึ้นเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น บ้านไม้สั่นสะเทือนเหมือนจะพังลงมา นางนวลถามชาติว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เขาเงียบปากสั่นแต่ไม่มีคำตอบ สมพรพยายามลุกแต่ล้มลงอีกครั้ง นางนวลฉีกผ้าปูที่นอนผูกแผลให้แม่ เลือดซึมผ่านผ้าหยดลงพื้นไม้ ชาติเดินออกจากห้องไม่พูดอะไร นางนวลตะโกนเรียกแต่เขาไม่หันกลับ เธอรู้สึกถึงความลับที่หนักยิ่งกว่า คืนนั้นผ่านไปช้าเหมือนฝันร้าย เช้ามาฝนหยุดแต่ฟ้าสีเทามืดมิด กลิ่นคาวเลือดยังติดอยู่ในบ้าน สมพรนอนพักบนเตียงหน้าซีดเซียว นางนวลนั่งข้างๆถามแม่ถึงเรื่องราว สมพรเล่าด้วยเสียงแหบทุกคำหนักแน่น เธอบอกว่าชาติเปลี่ยนไปนานแล้ว เขาเริ่มใกล้ชิดเธอเกินกว่าพ่อตา นางนวลฟังแล้วรู้สึกคลื่นไส้รุนแรง สมพรยอมรับว่าเธอท้องกับชาติ ลูกในท้องคือหลักฐานความลับดำมืด นางนวลกำหมัดแน่นน้ำตารื้นขึ้น แม่ของเธอกับสามีทรยศเธอทั้งคู่ แต่ทำไมถึงมีเลือดเมื่อคืนนี้ สมพรบอกว่าเธอทะเลาะกับชาติ เขาคว้ามีดมาขู่จะฆ่าเธอ เธอป้องกันตัวเลยถูกมีดบาด นางนวลมองหน้าแม่ไม่แน่ใจอะไรจริง ชาติหายไปไหนทำไมทิ้งรอยเลือด เธอตัดสินใจออกตามหาเขาเอง นางนวลเดินฝ่าทรายเปียกชายหาด ลมเย็นพัดหน้าแต่ใจเธอร้อนรุ่ม กลิ่นปลาเน่าจากท่าเรือลอยมา เธอเห็นรถชาติจอดอยู่ไกลๆ เขาเดินวนอยู่ที่โป๊ะไม้เก่า นางนวลซ่อนตัวหลังต้นมะพร้าวมองดู ชาติถือถุงอะไรบางอย่างในมือ เขามองซ้ายขวาเหมือนกลัวใครเห็น นางนวลขยับเข้าใกล้หัวใจเต้นแรง ถุงนั้นเปื้อนคราบแดงเข้มน่าสงสัย ชาติโยนถุงลงทะเลคลื่นซัดหายไป นางนวลรู้สึกหนาวในกระดูกสันหลัง เขากำลังปิดบังอะไรที่เลวร้ายกว่านี้ เธอรอจนเขาขับรถออกไปก่อน นางนวลวิ่งไปที่โป๊ะไม้ทันที น้ำทะเลเย็นเฉียบเมื่อเธอก้มมอง ถุงนั้นลอยขึ้นมาติดต่อไม้ เธอคว้ามันขึ้นมามือสั่นเทา กลิ่นคาวแปลกๆลอยออกจากถุง นางนวลเปิดดูข้างในหัวใจหยุดชั่วขณะ ผ้าซับเลือดชิ้นใหญ่ถูกมัดแน่น ข้างในมีอะไรบางอย่างห่อไว้อีกชั้น เธอไม่กล้าเปิดต่อกลัวความจริง นางนวลถือถุงกลับบ้านฝีเท้าเร็ว ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนกำลังขู่เธอ เสียงนกทะเลร้องดังน่าขนลุก เธอถึงบ้านเหงื่อไหลเต็มหน้า สมพรยังนอนอยู่ดวงตาปรือมองเธอ นางนวลวางถุงลงถามแม่ตรงๆ รู้เรื่องถุงนี้หรือเปล่าอะไรซ่อนอยู่ สมพรหน้าซีดกว่าเดิมไม่ตอบอะไร นางนวลรู้สึกถึงเงามืดที่ใกล้เข้ามา เธอตัดสินใจเก็บถุงไว้ในตู้ คืนนั้นเสียงฝีเท้าดังรอบบ้าน นางนวลตื่นขึ้นหยิบมีดอีกครั้ง ลมพัดผ้าม่านปลิวเสียงคลื่นดังไกล เธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไป เงาดำยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวข้างบ้าน นางนวลแน่ใจว่านั่นคือชาติ เขามองขึ้นมาดวงตาเป็นประกาย เธอถอยห่างหัวใจเต้นระรัว เขากลับมาเพื่ออะไรกันแน่ นางนวลกำมีดแน่นมือเหงื่อชุ่ม เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ เธอไม่กล้าเปิดกลัวสิ่งรออยู่ สมพรตื่นมากระซิบถามว่าใคร นางนวลบอกว่าไม่รู้แต่ไม่ดีแน่ ทั้งคู่เงียบฟังเสียงข้างนอก เคาะดังขึ้นเรื่อยๆจนสั่นสะเทือน นางนวลรู้ว่าความลับกำลังเคลื่อนไหว ชาติต้องการอะไรจากบ้านนี้ ถุงนั้นซ่อนอะไรที่เขากลัว สมพรจับมือเธอมือเย็นเหมือนน้ำแข็ง นางนวลรู้สึกถึงพายุที่กำลังมา เรื่องนี้ยังไม่จบความจริงใกล้แล้วท้องฟ้าสีเทาหนักอึ้งเหนือเมืองชายฝั่งระยอง ลมทะเลพัดแรงกลิ่นเค็มปนคาวเลือดลอยมา นางนวลยืนหน้าบ้านมือกำมีดแน่น ประตูไม้เก่าสั่นเมื่อชาติเคาะซ้ำๆ สมพรนั่งอยู่ข้างในหน้าซีดราวผี นางนวลหันไปมองแม่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เสียงเคาะหยุดลงเงียบจนหน้าขนลุก เธอเดินไปที่หน้าต่างมองผ่านรอยแยก ชาติหายไปแล้วแต่เงามืดยังลอยนวล นางนวลรู้สึกถึงภัยที่ใกล้เข้ามา เธอวางมีดลงหยิบถุงเปื้อนเลือดขึ้น สมพรกระซิบถามว่าเธอจะทำอะไร นางนวลบอกว่าเธอต้องรู้ความจริง เธอเปิดถุงช้าๆมือสั่นระริก กลิ่นเน่าโชยออกมาคลื่นไส้ทันที ผ้าซับเลือดคลายออกเผยของข้างใน นางนวลกรีดร้องลั่นหัวใจหยุดชั่วขณะ นิ้วมือมนุษย์ขาดสองนิ้วอยู่ในนั้น สมพรล้มลงจากเก้าอี้หน้าตื่นตระหนก นางนวลถามว่าใครตายเกิดอะไรขึ้น สมพรส่ายหน้าบอกว่าเธอไม่รู้ แต่สายตาแม่ดูเหมือนโกหกชัดๆ นางนวลโยนถุงลงพื้นวิ่งออกนอกบ้าน ฝนเริ่มตกอีกครั้งหยดน้ำเย็นฉ่ำ เธอวิ่งไปที่โป๊ะไม้เก่าทันที กลิ่นปลาเน่าจากท่าเรือหนักกว่าเดิม รถของชาติยังจอดอยู่ที่เดิม นางนวลซ่อนตัวหลังกองเชือกมองดู ชาติยืนอยู่กับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ทั้งคู่คุยกันเสียงเบามองรอบตัว นางนวลขยับเข้าใกล้หัวใจเต้นระรัว เธอได้ยินคำว่าเงินและศพชัดเจน ชาติยื่นถุงอะไรบางอย่างให้ชายคนนั้น นางนวลแน่ใจว่าเรื่องนี้ลึกกว่าที่คิด ชายแปลกหน้าหัวเราะดึงมีดออกมา ชาติถอยหลังแต่ช้าเกินไปหน่อย มีดปักเข้าที่ท้องชาติเลือดพุ่งกระจาย นางนวลปิดปากแน่นไม่ให้ร้องออกมา ชาติล้มลงสายเปื้อนเลือดแดงฉาน ชายคนนั้นเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไร นางนวลรอจนเขาไปไกลก่อนเข้าไปดู ชาติยังหายใจอยู่แต่เลือดไหลไม่หยุด เขามองเธอพูดคำสุดท้ายเบาๆ ลูกในท้องสมพรไม่ใช่ของเขาเลย นางนวลช็อกคำพูดนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าไม่ใช่ของชาติแล้วของใครกัน เธอก้มลงถามแต่ชาติสิ้นลมแล้ว ฝนตกหนักขึ้นกลบรอยเลือดบางส่วน นางนวลลุกขึ้นมองทะเลที่เดือดดาล ความจริงใหม่นี้ทำให้เธอสับสน เธอเดินกลับบ้านฝ่าฝนเย็นเยือกทรายติดเท้ารู้สึกหนักเหมือนตะกั่ว กลิ่นคาวเลือดตามเธอไปทุกยะ นางนวลถึงบ้านเห็นสมพรยืนรอ แม่มองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว นางนวลถามตรงๆว่าลูกของใคร สมพรอ้ำอึ้งมือกุมท้องแน่น เธอบอกว่าเรื่องนี้ซับซ้อนเกินเข้าใจ นางนวลตะคอกว่าชาติตายแล้วนะ สมพรหน้าซีดร้องไห้ออกมาทันที แต่รอยน้ำตาดูเหมือนไม่จริงใจ นางนวลรู้สึกถึงความลับที่ยังไม่เปิด เธอเดินไปหยิบถุงนิ้วมือขึ้นมา สมพรกรีดร้องเมื่อเห็นของข้างใน นางนวลถามว่านี่คืออะไรกันแน่ สมพรยอมพูดหลังเงียบไปนาน นิ้วนั้นเป็นของชายที่เธอเคยรัก นางนวลอึ้งความจริงระเบิดในหัว สมพรเล่าว่าเธอมีชู้มาก่อนชาติ ชายคนนั้นหายไปเมื่อห้าปีก่อน เธอคิดว่าเขาตายแต่ไม่แน่ใจ นางนวลถามว่าท้องนี้เกี่ยวอะไรด้วย สมพรบอกว่าเธอไม่รู้ตัวตอนแรก ลูกอาจเป็นของชายคนนั้นจริงๆ นางนวลรู้สึกโลกหมุนความจริงน่ากลัว ถ้าชาติไม่ใช่พ่อแล้วใครฆ่าชาติ ชายแปลกหน้าที่โป๊ะไม้คือใครกัน นางนวลมองแม่ไม่เชื่อใจอีกต่อไป ฝนหยุดลงแต่ลมยังพัดแรง กลิ่นทะเลผสมเลือดลอยอยู่ในอากาศ นางนวลเดินไปที่ห้องของดาว ลูกสาวนอนหลับดวงหน้านางฟ้า แต่ความสงบนี้ดูเหมือนหลอกลวง เธอรู้สึกถึงเงามืดที่ยังเคลื่อนไหว สมพรเดินตามมายืนมองเงียบๆ นางนวลหันไปถามว่าแม่โกหกอะไรอีก สมพรยิ้มแปลกๆบอกว่าไม่จบง่ายๆ นางนวลรู้สึกหนาวถึงกระดูกสันหลัง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากนอกบ้าน ลมพัดผ้าม่านปลิวเสียงคลื่นดังไกล นางนวลหยิบมีดขึ้นอีกครั้งทันที สมพรกระซิบว่าเขาอาจจะกลับมา ใครกันที่ยังวงเวียนอยู่ที่นี่ นางนวลมองออกไปเห็นเงาดำอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงความกลัวท่วมท้น เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่เธอรู้